สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเงิน ห้าพัน บาทเลี้ยงไก่บ้านขายซื้ออะไรได้บ้างนะครับเงิน ห้าพัน บาทตอนนี้รัฐบาลนั้นกำลังแจกแหลกเลยครับเพราะเรานั้นกำลังสู้โควิดคนทำงานต่างจังหวัดกลับมาอยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรครับวันนี้ผมจะบอกวิธีครับมาเลี้ยงไก่บ้านขายกันเถอะครับนะครับเราจะได้ไก่บ้าน นี่วิ่งไปไหนครับวิ่งไปไหน ระวังรถนะลูก ในเมื่อว่าเราได้กลับมาบ้านแล้วต่างจังหวัดแล้วครับคราวนี้เราเป็นคนตกงานครับไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ พูดง่ายๆครับว่ากลับมาบ้านเนี่ยรัฐบาลให้ ห้าพัน หรือเงินในกระเป๋าเรามียังไม่ถึงหมื่นนะครับเราจะทำอะไรได้บ้างครับ ผมแนะนำเลยครับว่าให้เลี้ยงไก่ครับเพราะไก่บ้านนั้นเลี้ยงง่ายโตไวนะครับใช้เวลาสามสิบ สามสี่เดือนนะครับก็โตแล้วนะครับ หนึ่งในนั้นครับที่เราจะได้คุยกันครับวันนี้ว่าลงทุน ห้าพัน บาทนะครับ เราจะได้อะไรบ้างนะครับเราจะซื้ออะไรได้บ้างครับขั้นตอนแรกนะครับก็ซื้อแม่ไก่นะครับแม่ไก่เนี่ย ผมแนะนำเลยครับว่าให้ซื้อประมาณสิบตัวนะครับแม่ไก่สิบตัวก็ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แถวบ้านผมนี่กิโลละแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทครับเราก็ต้องดูครับแม่ไก่สาวนะครับที่กำลังจะไข่ใหม่ๆครับขอซื้อเขาเลยครับข้างบ้านใครมีเท่าไหร่เอามาให้หมดนะครับ ไม่ใช่การปล้นนะครับก็ไปกว้านซื้อมาครับถ้าเราซื้อมาแล้วนะครับเราก็ต้องมีพ่อพันธุ์ด้วยนะครับเอามาด้วยครับหนึ่งตัวนะครับพ่อพันธุ์นี่จะแพงหน่อยครับตกประมาณตัวละสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับเอาง่ายๆครับเบ็ดเสร็จเนี่ยเราซื้อพันธุ์ไก่มาครับทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วเราจะซื้ออะไรอีกครับคราวนี้ครับบางคนบอกว่าจะเลี้ยงแบบปล่อยนะครับก็ปล่อยก็ปล่อยครับอยู่ใต้ถุนอยู่ตามต้นไม้ก็ได้ครับไก่มันอยู่ได้นะครับแต่แรกๆเนี่ยเราต้องทำที่อยู่ให้เขาหน่อยนะครับเพื่อที่เขานั้นจะได้อยู่เป็นที่เป็นหลักแหล่งนะครับ ก็ถ้าอย่างนั้นครับเราก็ไปดูครับว่าอาหารนะครับเราจะเลี้ยงแบบไหนครับถ้าเราเลี้ยงด้วยหัวอาหารนะครับเหมือนที่ผมเลี้ยงเนี่ยครับหัวอาหารรำแล้วก็หยวกกล้วยนะครับสิ่งเหล่านี้หัวอาหารเนี่ยให้เราซื้อมาเลยครับทีเดียว สามสี่ เดือนเลยครับหัวอาหารเนี่ยต้องซื้อมาสักสามเดือนนะครับ ก็ กระสอบละ สี่ร้อยยี่สิบนะครับซื้อสักสองกระสอบนะครับแล้วรำนะครับสักห้ากระสอบนะครับตกประมาณห้าร้อยนะครับกระสอบละร้อยแต่บ้านผมเนี่ยกิโลห้าบาทบ้านพี่น้องไม่รู้กิโลเท่าไหร่นะครับ กระสอบหนึ่งยี่สิบโลครับ แล้วก็ปลายข้าวนะครับซื้อสามสิบโลนะครับ สามสิบโลก็สามร้อยบาทนะครับข้าวเปลือกหกสิบโลนะครับโลละเจ็ดบาทนะครับ ก็เป็นสี่ร้อยยี่สิบนะครับ หยวกกล้วยของผมนี่ฟรีนะครับนี่คือค่าอาหารนะครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับค่าอาหารนี่ก็ สองพันแปดสิบ บาทนะครับที่ผมคิดมาคร่าวๆนะครับว่าให้เขาได้กินได้ สามถึงสี่ เดือนนะครับที่ไก่จะกินนะครับเราไม่ต้องมาฟักกระเป๋านะครับบางคนก็เลี้ยงแบบปล่อยนั้นก็ต้นทุนก็ลดลงหน่อยครับนี่ครับผมนี่เลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับนี่แม่ก็เอาอาหารมาให้อีกแล้วนะครับถึงเวลาแล้วครับแล้วตอนนี้ไก่นี่ก็โตขึ้นเยอะนะครับได้เวลาขุนแล้วครับเพราะเดือนหน้านะครับปลายเดือนผมก็จะปล่อยแล้วครับนะฮะ หรือไม่ทันได้ถึงปลายเดือนมีครับเพราะตอนนี้มีคนมาขอซื้อกันแล้วนะครับ ว่าเออเลี้ยงอีกหน่อยนึงครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณแปดขีดนะครับไก่นะฮะก็เลยบอกเออขออีกหน่อยนึงว่ะเดี๋ยวขอขุนอีกก่อนนะครับก็เผื่อสงกรานต์นะครับสงกรานต์นี่น่าจะกระฉูดแล้วครับเพราะว่าราคาสินค้าตอนนี้มันก็แพงนะครับ แล้วคราวนี้ครับ สองพันแปดสิบ บาทแล้วนะครับซื้อพันไก่แม่ไก่มานะครับแล้วก็เงินที่เหลือแล้วครับเงินทั้งหมดมันตั้ง ห้าพัน บาทนะครับที่เหลือเราไปไหนครับบางคนบอกว่าเลี้ยงกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับผมแนะนำครับว่าซื้อตาข่ายนะครับเหมือนของผมนี่ครับ สูงให้ได้สักร้อยแปดสิบเซนนะครับร้อยแปดสิบเซนแล้วแต่พี่น้องนั้นจะให้ กลางกว้างแค่ไหนนะครับกี่ม้วนก็ไปคูณเอาครับของผมนั้นสามม้วนนะครับม้วนสองร้อยสามสิบบาท นะก็มากลางนี่ก็รอบแล้วนะครับ ตามด้วยนะครับหัวอาหารเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนเล้าไก่นะครับก็อยู่ที่พี่น้องดัดแปลงอยู่ที่พี่น้องทำแหละครับว่าจะหาเป็นสแลนหรือหาเป็นอะไรมากลางหรือมากั้นนะครับอยู่ที่สมาชิกนะครับที่จะทำเอา นะฮะ รวมแล้วเนี่ยตกประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับที่ผมคำนวณมาเนี่ยคร่าวๆนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ในการทำตรงนี้แล้วก็มีอะไรอีกครับมีก็ที่ใส่อาหารนะครับบางคนบอกว่าต้องซื้อใส่ที่ใส่อาหารที่ใส่น้ำนะครับดูของผมครับนี่ครับที่ใส่อาหารเห็นไหมครับที่ใส่อาหารผมนี่ผมใช้ถุงพลาสติกนะครับแล้วก็หรือไม่ก็ไปซื้อมาครับ เพื่อที่จะให้ไก่นั้นได้กินตามนั้นเลยครับเห็นไหมฮะที่ใส่อาหารนี่ของผมมีแค่สองอันเองนะครับแล้วก็ปูพื้นนะครับให้ไก่ได้คุ้ยเขี่ยนะครับตรงนั้น แล้วก็น้ำครับที่ใส่น้ำนะครับผมก็เอาโอ่งแตกนะครับ โอ่งแตกแล้วก็ซื้อที่ใส่น้ำมาด้วยนะครับประมาณ สองสาม อันนะครับ แล้วก็คราวนี้ครับใครดัดแปลงเอาครับเราไม่อยากเสียเงินเยอะสิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องซื้อก็ได้ครับที่ใส่น้ำนี่หาแกลลอนมาครับผ่าครึ่งนะครับแล้วก็ให้ไก่กินในนั้นแหละครับวางให้หลายๆจุดแกลลอนก็ไม่ได้หายากราคาก็ไม่ได้แพงนะครับไปร้านขายน้ำมันเครื่องนะครับขอเขาหน่อยก็เขาคงจะให้แหละครับ นะฮะแล้วเล้าไก่ครับซื้อไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะครับ เขาเรียกตะกร้านะครับซื้อตะกร้ามาด้วยครับใบละยี่สิบบาทนี่ครับเห็นไหมครับหาตะกร้าอย่างนี้หรือใครไม่ตะกร้าก็หาถังหรือหากระมังแตกก็ได้ครับมาให้ไก่ฟักนะครับให้ไก่ไข่เนี่ยถึงเวลามันไข่นะครับมันต้องมีที่ไข่ให้มันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้อะไรมากวนไก่นะและที่สำคัญครับต้องดูเรื่องหมาเรื่องแมวครับน้องหมาน้องแมวเนี่ยเป็นเรื่องที่ ปวดใจนะครับสำหรับบางคนนะเพราะเขามากินไก่บ้างกินไข่บ้างนะฮะ เราก็ต้องดูแลดีๆนะครับทั้งไก่ทั้งหมาทั้งแมวนะครับนี่ครับเราก็ต้องอย่าให้เขาโดนแดดมากนะครับหาที่นอนเขากลางคืนด้วยบาง ที่นะครับก็ให้นอนบนปลายไม้ก็มีครับถ้าคุณมีบริเวณบ้านมากนะฮะที่ไม่มีมีชาวบ้านพุ่มพ่านนะครับคุณก็ให้อยู่ที่ไหนก็อยู่นะครับนี่ครับถ้าคุณเลี้ยงไก่อย่างนี้ครับรับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับที่จะ คืนทุนไวนะครับแล้วก็ไก่ของคุณนะครับเวลาคุณขายชุดหนึ่งแล้วเนี่ยชุดหลังมันก็มาเรื่อยๆครับคราวนี้ครับทุกสองเดือนนี่แม่ไก่ก็จะผลิตลูกไก่มาให้เราตลอดนะครับ หมดชุดละสองเดือนสองเดือนนะแค่นี้เราก็สบายใจนี่ครับฟักทีเดียวสองแม่เลยนะฮะต้องเอาออกนะครับอย่างนี้ไม่แฟร์นะครับไม่ดีนะครับต้องเอาออกครับ นะนี่ฮะมีหลายตัวครับตอนนี้ของเรานี่กำลังไข่กำลังฟักอยู่เยอะนะฮะทำอย่างนี้ครับรับรองเลี้ยงกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับแล้วก็เป็นผลดีกับเราด้วยนะครับได้เงินนะครับทุกเดือนนะครับถ้าคนเลี้ยงเป็นเนี่ย สี่เดือนครั้งเนี่ยคุณตัดจัดไปเลยครับว่า เลี้ยงให้ได้วนอย่างนี้ครับให้ได้ขายทุกเดือนนะครับรับรองแม่ค้าจะมารับตลอดนะใครมือใหม่เนี่ยผมแนะนำอยู่ที่สิบตัวถ้าคุณเลี้ยงสิบตัวเนี่ยรับรอง คุณไม่เหนื่อยนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเรามือใหม่นะครับบางทีใหม่ๆต้องกังวลนะเหมือนผมเลี้ยงไก่ไข่ผมก็กังวลนะว่าวันนี้มันจะกินอิ่มไหมมันจะไข่ไหมนะครับตอนนี้มันยังไม่ไข่นะเพราะผมเพิ่งเลี้ยงยังไม่นานนะครับ เนี่ยมันก็อยู่อย่างนี้แหละครับไก่นะครับมันก็เล่นก็อะไรอยู่อย่างนี้ระหว่างเราสู้โควิดไปนะครับเราไปไหนไม่ได้เนี่ยเราก็ทำในสิ่ง ง่ายๆครับอย่าไปคิดให้มันยากนะครับถ้าเราคิดยากเนี่ยมันก็ยากตามครับบางคนเนี่ยกุ้มใจรอแล้วครับไหนค่าผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนโน่นผ่อนนี่นะครับก็กลัวไปต่างๆนานานะครับกลับมาบ้านเราหาวิธีของเราครับเพื่อทำเกษตรแบบง่ายๆครับแต่ได้เงินดีนะครับดูนะฮะบางคนนี่พ่อองค์พ่อเห็ดนะครับขายตามบ้านยังได้เลยครับ นะเราก็ต้องดูกันครับว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนนะครับบางคนนี่ก็เป็นไอ้ห้อยไอ้โหนนะครับเอาปิกอัพที่มีอยู่ก็ขาย กับข้าวนะครับตอนเย็นนะครับกลายเป็นไอ้ห้อยไอ้โหนไปเสียนะครับแล้วแต่ครับในช่วงนี้ในโควิดนะครับแต่ที่ผมแนะนำนี่ก็คือนะครับทำ เกษตรพอเพียงนะครับแบบผสมผสานแบบนี้ครับถึงจะได้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่าเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงเรานะครับ เห็นไหม ครับว่าการเลี้ยงไก่หรือว่าการทำเกษตรบางครั้งเนี่ยเราทำให้ยุ่งยากเสียเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วครับว่าทำอย่างไรนะครับให้ได้เงินดีโดยที่เราไม่เหนื่อยนะครับก็คำนวณเอาครับว่าเรานั้นจะเลี้ยงไก่แบบไหนนะครับจะเอาเงินเดือนเท่าไหร่นะครับเหมือนที่ผมบอกแล้วครับว่าไก่หนึ่งร้อยตัวนะครับกำไรขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับที่เหลือนะครับคุณอยากได้กี่บาทคุณก็คูณไปครับว่าคุณต้องเลี้ยงกี่ตัวนะครับต่อรอบนะกี่เดือนนะครับถ้าคุณอยากได้เดือนละ หมื่นห้าพัน คุณก็เลี้ยงไปครับสามร้อยตัวนะครับที่ขายไม่ต้องห่วงครับถ้าเขารู้ว่าคุณขายเนี่ยเขาก็มาหาคุณแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่กดถูกใจและคอมเมนต์ให้กำลังใจมาตลอดนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมจะบอกวิธีดีๆให้อีกรอบครับสวัสดีครับ